อุ้ย วันนี้จะพามาที่ดอยอินทรี วันไหนที่คนรุ่นใหม่อย่างเรา สักห้าคนถึงสิบคนเนาะเป็นทริปเล็กๆดูแลกันทั่วถึง เน้นความปลอดภัย เราจะมาช่วยชาวบ้านทำฝายกันที่นี่นะ คนรุ่นใหม่ในที่นี่สำหรับพลอย ไม่ได้บอกถึงอายุ ไม่ได้บอกถึงเพศ ไม่ได้บอกถึงความเชื่อ แต่เราทุกคนคือคนคนเดียวกัน ที่มีจิตใจเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน ในการที่จะตื่นรู้ จากการบริโภค ศรัทธาและหายใจ ความรักคือคำตอบครับ แล้วพบกัน